ละครสั้น FC เรื่อง ลูกติดตอนที่ 12 มาแล้วจ้า ตามไปดูกันเลยนะคะกำลังสนุกเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำงานวันแรกอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรมากหรอก ก็อ่านแล้วก็ศึกษาข้อมูลไปก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะให้เอกสารไว้ ถ้าเธอว่างก็นั่งอ่านนะจ๊ะ เข้าใจไหม ไม่มีอะไรยากหรอก โทรศัพท์ก็มีไม่กี่รุ่นหรอกน่า สบายๆ เข้าใจไหม เดี๋ยวพี่มานะ พอดีว่าจะไปซื้อกาแฟน่ะ อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหมแป๊บเดียวเอง ไม่ถึง10 นาทีหรอกน่าเดี๋ยวพี่ก็มาแล้ว ถ้ามีลูกค้ามาซื้อแล้วก็โทรหาพี่ด่วนเลยนะจ๊ะ เข้าใจไหม คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ไปก่อนดีกว่า ก็คนมันหิวนี่นา เดี๋ยวพี่จะซื้อกาแฟมาฝากนะจ๊ะ ไปก่อนดีกว่าเฮ้ย10 นาทีจะทันหรือเปล่าเนี่ย ฉันบอกให้สั่งกาแฟให้ฉัน และนี่มาสั่งไอติมทำไมเนี่ย ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ น้องใหม่อยู่ร้านคนเดียวด้วย เขาก็ไม่น่าจะออกมาตั้งแต่แรกนี่นา ชอบแวบชอบแวบ แล้วก็มาบ่นว่ายอดขายไม่ดี เฮ้ย จริงๆ ถ้าฉันเป็นผู้จัดการบริษัทแล้วก็ ฉันไล่เธอออกไปแล้ว เฮ้ย พี่ไปนานจัง นี่ก็จะ20 นาทีแล้วนะเนี่ย และถ้าลูกค้ามา ฉันจะตอบอะไรได้บ้างนะ ตะกี้ที่อ่านไป ก็ยังจำไม่ค่อยได้เลย โทรศัพท์มีตั้งหลายรุ่น จะจำได้ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะ รออีกหน่อยแล้วกัน เช้าอยู่ คงไม่มีใครเข้าร้านหรอกนะ เฮ้ย ง่วงนอนจัง ขอพักสายตาแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ ฉันมีประชุมตอนบ่าย ช่วยเลื่อนให้ด้วย วันนี้ฉันจะไป ดูสาขาต่างๆสักหน่อย ให้ผมไปด้วยไหมครับ ไม่ต้องหรอก ฉันไปเองได้ ฉันจะได้รู้ ว่ายอดขายแต่ละที่ ทำไมช่วงนี้มันน้อยจัง นายรออยู่ที่ออฟฟิศแหละนะ เดี๋ยวฉันมา จะไปสาขาไหนนะ สวยแล้ว เฮ้ยขอให้โชคดีนะพนักงานทุกคน เริ่มจากสาขานี้ก่อนก็แล้วกัน ยอดขายเดือนที่ผ่านมา ต่ำสุด ทำไมร้านเงียบอย่างนี้ล่ะ พนักงานไปไหนหมด ร้าน ก็สะอาดดี นั่นอะไรนะ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นพนักงานของฉัน แล้วแอบนอน มิน่าล่ะ ยอดขายถึงไม่ดี นี่ เธอ ฉันบอกให้ตื่น เวลางานทำไมถึงได้มานอนตรงนี้ ถ้าอยากนอนแล้วก็ กลับไปนอนที่บ้าน แล้วยื่นใบลาออกมาซะ อย่าบอกนะว่านี่คือหัวหน้า จริงเหรอ ขอโทษค่ะ พอดีว่า ลูกค้าน้อย ฉันก็เลยจะขอพักสายตานิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ คุณคือ ผู้จัดการเหรอคะ ฉันจะเป็นอะไร เธอไม่ต้องมาสนใจหรอกนะ ว่าแต่ผู้หญิงคนนี้ ทำไมหน้าคุ้นจัง ฉันไม่เคยเห็นเธออยู่ที่นี่มาก่อน เธอเป็นพนักงานใหม่เหรอ คือว่า ใช่ค่ะ เพิ่งจะทำงานวันแรกเลยนะคะ ก็เลยยังไม่รู้กฎดีนะคะ ทำไมพี่เปิ้ลยังไม่มาอีกนะ ตายแน่เลย พี่มาแล้วจ้า ใครนั่งอยู่น่ะ ลูกค้าเหรอ แหม ทำงานวันแรก ก็มีลูกค้าเชียวนะ ไหนไหนดูซิ ท่านประธาน สวัสดีค่ะ ท่านประธาน มาถึงที่นี่เลยเหรอคะเนี่ย ตายแล้วตายแล้วยีเปิ้ล ทำไมท่านประธานต้องมาวันนี้ด้วยเนี่ย โอ๊ย แย่แล้วสิ ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ฉัน มีใครอธิบายอะไรให้ผมฟังได้บ้าง ว่าเกิดอะไรขึ้น พนักงานทิ้งร้าน แล้วก็พนักงานใหม่ นอน ขอโทษนะคะพี่เปิ้ล ถ้าอย่างนั้น ฉันขอลาออกนะคะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัดเลย นั่นเธอจะไปไหนน่ะ หนีปัญหาเหรอ ปัญหาแค่นิดหน่อย เธอก็หนี หนีอีกแล้วเหรอฮะ ฉันบอกให้เธอหยุดอยู่ตรงนั้น หนีปัญหา คนอย่างฉันเนี่ยนะ หนีปัญหา ใช่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันยังไม่ได้บอกว่าจะไล่เธอออกซะหน่อย เพราะฉะนั้น เธอจะเดินหนีฉันไม่ได้ เฮ้ย จริงสิ เป็นพนักงานใหม่เหรอ ถ้าอย่างนั้น อยากบรรจุอยู่ที่นี่ ภายใน1 เดือน เธอต้องทำยอดขายที่นี่ ให้พุ่งติด1 ใน 5ให้ได้ เข้าใจไหม ฉันจะคอยดูว่าคนอย่างเธอจะทำได้หรือเปล่า หรือว่าชอบหนีปัญหาไปวันๆ อะไรกันคะเนี่ย เพิ่งเจอกันครั้งแรก ก็พูดแบบนี้แล้วเหรอคะ ขอโทษนะคะท่านประธาน ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ก็ดีแล้ว เดี๋ยวฉันจะมาตรวจ เฮ้ย ฉันคงไม่ได้ใจร้ายเกินไป มีแต่คนบอกว่าฉันใจร้าย ก็ดูพวกเธอทำสิ เฮ้ย เย้ ดีใจจังเลย ผู้จัดการ โอ้ยไม่ใช่สิ ประธานไม่ได้ไล่ออก เนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็ เธอโดนไล่ออกแถมปรับตังค์แล้วนั่นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับท่านประธานเนี่ย วันนี้ใจดีเป็นบ้าเลย แล้ว เฮ้ย เกี่ยวกับยอดขายจะทำยังไงดีเนี่ย จริงสิ เธออยู่หอเหรอ ย้ายมาอยู่บ้านพี่ก็แล้วกัน พี่มีเรื่องจะคุยเยอะแยะเลย โอเคนะ แต่ว่า ไม่มีแต่จ้ะ เพื่อยอดขายของเราเข้าใจไหม ไปไปไป เลิกงานเดี๋ยวไปขนของกันดีกว่า จริงสิ นี่บ้านพี่เองนะ แล้วนี่เธอไม่มีกระโปรงกระเป๋าอะไรเลยเหรอฮะ เฮ้ย อย่างกับ ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะน่า นี่ห้องของเธอ ชอบไหม พี่อยู่คนเดียว จริงๆก็ พี่เช่าอยู่ นั่นแหละ ถ้าเธอได้เงินดี ก็มาหารค่าเช่ากับพี่นะจ๊ะ เข้าใจไหม ขอบคุณมากนะคะพี่เปิ้ล พี่น่ารักที่สุดเลย หนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยนะคะ บุญคุณบุญคุณอะไรกัน หารกัน ไม่บุญคุณหรอกน่า อยู่ให้สบายนะ พี่ไปก่อนล่ะ เฮ้ย อย่างน้อย โลกนี้ก็ยังมีคนใจดี เคยมีคนใจดีกับฉัน แต่เขาก็ทิ้งฉันไป เขาไม่ใช่คนใจดี เขาคนใจร้าย ใจร้ายชัดๆ ทำไมฉันต้องคิดถึงเขาด้วย ไม่ ฉันจะต้องตัดใจให้ได้ ในเมื่อเขาเป็นคนทิ้งเราก่อน หลังจากที่ทุกคนเหน็ดเหนื่อยทำการโปรโมทร้าน ร้านค้าก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมาย ก็ไม่เลวนี่ ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาตั้ง 25% ฉันจะคอยดูไปอีกหน่อยก็แล้วกัน พี่เปิ้ลคะ เราต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ใช่สิจ้า เป็นการเรียกลูกค้านี่ไง เฮ้ย มาซื้อหน่อยสิจ้าโทรศัพท์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ราคาดีมากโอ้โห พิตตี้น่ารักจังเลย อ้าว ยืนอยู่ทำไมล่ะ เต้นสิ แหม เรียกลูกค้าหน่อย ดูสิ คนเยอะเลย วันนี้เราต้องได้สัก 10 20 30 40 50 60 เครื่อง โอ้โห100 เครื่องไปเลยก็แล้วกันจ้า เต้นไป เต้นไป มิเสียแรงที่ซ้อมมาตั้งหลายคืน <laughs> ทำอะไรกันน่ะ ทำไมวันนี้ลูกค้าเยอะผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห ใครเนี่ย หล่อจังเลย นี่พวกเธอสองคนทำอะไรกันน่ะ วันนี้มีโปรดีโปรเด็ดนะคะทุกคน อ้าว ท่านประธาน มาเองเลยเหรอคะเนี่ย เชิญเลือกโทรศัพท์ที่ด้านในได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ซื้อโทรศัพท์มีของแถมแน่นอนค่ะ จริงไหมจริงไหมนี่พวกเธอสองคนทำอะไรกันเนี่ย แล้ว แต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอฮะ แหมท่านประธานคะ มันก็ต้องแบบนี้แหละค่ะ เป็นการดึงดูดลูกค้าอย่างหนึ่งนะคะเนี่ย ดูสิคะอ๋อหอลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ เดือนนี้ยอดขายของเราต้องเยอะแน่นอน ว่าแต่ท่านประธานมาทำไมบ่อยๆนั่นเนี่ย เริ่มสงสัยแล้วนะ ต่อไป ฉันจะไม่เห็นเธอแต่งตัวแบบนี้อีกนะเฮ้ยเธอจะจำฉันได้หรือเปล่านะยีเด็กขี้มูกโป่งคนนั้น ฝนตกขนาดนั้น ไปยืนตากฝน ให้ฟ้ามันผ่าหรือไงนะ พ่อติดคุก และตอนนี้ ฉันจะอยู่ยังไง แม่เลี้ยง ก็ใจร้าย พ่อคะ หนูคิดถึงพ่อมากๆเลยค่ะ ทำไมพ่อต้องติดคุกด้วย ทำไมคะพ่อ เฮ้ย นี่ก็ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่คิดจะเข้ามาอีกเหรอเนี่ย อยากจะเป็นหวัดตายหรือไง หรือว่า จะอกหัก ชัวร์ พวกที่มาทะเลถ้าไม่อกหัก ก็คงจะไม่มานะสิ เว้นฉัน นี่เธอ มายืนตากฝนอย่างนี้ อยากไม่สบายตายหรือไงฮะ ถ้าอกหักแล้วก็ใครอกหัก ฉันไม่ได้อกหักซะหน่อย ฉันแค่เสียใจก็เท่านั้นเอง นายเป็นใคร ฉันก็แค่หวังดีกับเธอก็เท่านั้น วันหลัง ถ้าอยากมาทำโรแมนติกแล้วก็ ใช้เครื่องสำอาง ที่มีราคาหน่อยก็แล้วกันนะ คนบ้า หลบไปเลย อะไรกันเนี่ย <laughs> ตลกชะมัด แต่เธอก็น่ารักดีนะ ฉันยังจำได้ วันแรกที่เราเจอกัน